สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะความจริงปรากฏหมอตรวจร่างแตงโมคนแรกออกมาพูด หมอเห็นร่างแตงโมในวันแรกเล่าถึงเรื่องวันที่ท่าน้ำ พิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนี้ก็คงเหลือแต่เรื่องของคดีความว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไป โดยแตงโมนั้นพลัดตกเรือตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วทางเจ้าหน้าที่พบร่างในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ในช่วงบ่ายซึ่งที่ผ่านมานั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานกันอย่างต่อเนื่องเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าการเสียชีวิตของแตงโมนั้นมีเงื่อนงำและหลายข้อสงสัยจากสังคม ที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ หลายคนต้องการความจริงและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือต้องการทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมที่เธอนั้นไม่สามารถแก้ต่างอะไรได้เลย ล่าสุดในรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยก็ได้มีการเรียนเชิญนายแพทย์สราวุธสุจริตธรรมหรืออาจารย์คิวผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวชและโฆษกสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาร่วมพูดคุยในรายการเกี่ยวกับคดีของแตงโม โดยอาจารย์คิวเป็นหนึ่งในคนที่ได้เห็นศพของแตงโมตั้งแต่วันแรกที่เจอโดยท่านเล่าว่าตั้งแต่วันแรกที่เห็นข่าววันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 พอผ่านไปก็คิดว่าอาจจะเกิดเหตุเสียชีวิตได้แล้วตอนนั้นตนเป็นเวรแพทย์ชันสูตรวันเสาร์อาทิตย์พอดีแล้วช่วงที่พบศพก็เป็นช่วงบ่ายของวันเสาร์เวรตนพอดีก็เลยถูกตามไปให้ตรวจที่เกิดเหตุในการตรวจที่เกิดเหตุวันนั้นสภาพศพเบื้องต้นคว่ำหน้าอยู่ก็นับจากระยะเวลาตั้งแต่ตกน้ำไปก็2 วัน เห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากแล้วเมื่อพลิกศพกลับมาบริเวณใบหน้าไม่สามารถบอกได้แล้วว่าเป็นคุณแตงโมเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อบนใบหน้าจนไม่เหลือสภาพเดิมแล้ว ทำให้วิธีการระบุเป็นคุณแตงโมนั้นยากก็วินิจฉัยทางด้านร่างกายคือบอดี้สูททำให้ยืนยันว่าเป็นคุณแตงโมบริเวณใบหน้าเบื้องต้นวันนั้น ตรวจการบาดเจ็บของลูกตาและช่องปากเป็นการตรวจเบื้องต้น ช่องปากมีการบวมทำให้เห็นฟันแค่บางซี่คือฟันชุดหน้าฟันคู่หน้ายังไม่มีการหักแต่หากถามว่าฟันชุดอื่นหักหรือไม่ตอนนั้นก็ต้องนำไปตรวจเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนั้นไม่ใช่ผ่าพิสูจน์เป็นเพียงการดูเบื้องต้นไม่สามารถเปิดดูด้านในได้ สรุปจากที่อาจารย์คิวบอกนั้นก็คือในวันแรกที่พบร่างของแตงโมนั้นร่างกายของเธอบริเวณใบหน้านั้นไม่สามารถบอกได้แล้วว่าคือใครช่องปากก็บวมแต่ที่ยืนยันว่าเป็นคุณแตงโมก็คือชุดบอดี้สูทที่เธอใส่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ